สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปปิดท้ายนะครับ เลขเด่นชุด2ตัวล่างนะครับของงวดวันที่ 16 ตุลา 2567 นะครับ ตามที่ผมได้นำเสนอไปนะครับในคลิป เด่น2ตัวล่างในคลิปแรกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปแต่ละจุดทั้งหมดนะครับ และจะมาเพิ่มแนวทางนะครับ ในชุดเน้นให้นะครับ จากชุดที่นำเสนอไปนะครับ อันดับแรกนะครับในสูตรล็อกนะครับซึ่งงวดนี้ก็คิดว่า ยังจะเข้าอยู่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับเข้าอยู่ นะครับ ในล็อก8นะครับ7 8 9 3 4เข้าอยู่ที่9หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ได้ล็อก3คือ2 3 4 8 9นะครับ ใน5ตัวนี้จะต้องมีติดอยู่ใน2ตัวล่าง อย่างน้อย1ตัวถึง2ตัวนะครับ ตัวที่รอประกบนะครับก็จะมี1 5 6 7 0นะครับใน5ตัวนี้คือตัวที่ไม่อยู่ในล็อกนะครับพร้อมที่จะเป็นตัวประกบ เป็นชุด2ตัวล่างนะครับ ในงวดนี้นะครับ สำหรับเลขคงที่นะครับซึ่งจะต้องมีติดมาทุกงวดนะครับในท้าย2ตัวล่างนะครับ ก็จะมีอยู่6ตัวนะครับ1 4 6 7 8 9นะครับ ถ้าท่านไปดูย้อนหลังดูตามสถิตินะครับในเลข6ตัวนี้นะครับ จะมีติดอยู่ในท้าย2ตัวล่าง1ตัวถึง2ตัวทุกงวดนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ในแต่ละงวดจะต้องมีเลข ทั้ง6ตัวนี้นะครับผสมอยู่อย่างน้อย1ตัวนะครับและ บางงวดก็มาถึง2ตัวนะครับ ดังนั้นในการจับชุดนะครับ ควรจะมีเลขใน6ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง ผสมจับคู่เป็นชุด2ตัวล่างอยู่นะครับ ถ้าหากไม่มีนะครับโอกาส ที่ความเป็นไปได้นะครับก็ จะเหลืออยู่ 50-50 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากมันเป็นแนวทางที่เด่นจริงๆนะครับโดยไม่มีเลข6ตัวนี้ผสมอยู่ ก็ต้องเอาเป็นชุดรองชุดกันไว้นะครับ สำหรับเลขเด่นหลักหน่วยนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ งวดนี้ผมก็ยังวางไว้ว่า ในเลข3ตัวนี้จะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ซึ่งแนวทางของสูตรนี้นะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก 79 นะครับ ก็ไล่มานะครับ 10 กว่างวดนะครับ มีผิดอยู่แค่2งวดที่ไม่เข้าอยู่ทั้งหลัก10หลักหน่วย ตั้งแต่นั้นมาก็เข้าอยู่ที่หลักหน่วย นะครับ แต่แรกก็เข้าอยู่ที่หลักหน่วยมาตลอด นะครับ มีผิดอยู่2งวดไม่เข้าหลัก10หลักหน่วย แต่กลับมาเข้าหลักหน่วยอีกนะครับ ได้ยาวมาจนถึงงวด ที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เน้นอยู่แล้วนะครับว่างวดที่แล้วว่า7 8 9 ใน3ตัวนี้จะมาที่หลักหน่วยนะครับ ก็เข้าอยู่ที่9งวดนี้ได้901นะครับ วิธีคิดก็อันเดียวกันกับที่ผมยกมาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าท่านควรจะจดไว้นะครับในสูตรนี้นะครับนำไปใช้ ต่อเนื่องตลอดปีนะครับ ผมก็หวังว่าอย่างน้อยนะครับ มันน่าจะอยู่ในท้าย2ตัวล่างงวดนี้นะครับ โดยเฉพาะที่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ผมจะเอามาจับเป็นชุด2ตัวล่างนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่สูตรหลักที่ผมใช้มา ตั้งแต่ ต้นปีนะครับ ก็มาผิดติดกันอยู่2งวดนะครับ ผมก็พักไปนะครับ งวดที่แล้วผมไม่เอามานำมาใช้ ก็ปรากฏว่ามันกลับเข้ามาเดินต่อนะครับ ในงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ นะครับ งวดนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาวางไว้นะครับ โดยจะเน้นอยู่ที่เลข5นะครับ ซึ่งเลข5นะครับ ในชุด2ตัวล่างนะครับ ผมก็จะจับเพิ่มเติมมาให้สำหรับเลข5นะครับ ในชุดเฉพาะชุดที่เด่น นำมาชนกับสูตรล็อกนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้จับให้นะครับ ผมก็จะมาเพิ่มเติมให้อยู่1ชุด เป็นชุด เอามากันไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากว่า ในเลข 3 ตัวนี้ไม่มางวดนี้นะครับ เลข5นะครับ จะมาชนกับสูตรล็อกสูตรนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจับให้นะครับ มีอยู่1ชุดนะครับ สำหรับดับล่างงวดนี้นะครับ ก็มั่นใจว่าจะดับอยู่นะครับ เพราะมันก็เดินต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่ ต้นปีนะครับ ยังไม่มีผิดเลยนะครับ ก็จะดับอยู่1ตัวนะครับ งวดนี้ก็ดับที่เลข7นะครับ เลข7นะครับ จะไม่มี นะครับ ในชุด2ตัวล่างงวดนี้นะครับ อีกเลขหนึ่งก็คือเลข6นะครับ ดังนั้นในสูตรนี้ก็จะเหลือเลข5ตัวเดียวนะครับ สำหรับสูตรดับหลัก10หลักหน่วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเดินต่อเนื่องนะครับ หลัก10งวดนี้นะครับ ก็จะดับอยู่ที่เลข1เลข0เลข9ซึ่ง เลข0กับเลข1ผมให้เด่นอยู่ที่หลักหน่วยอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันดับอยู่ที่หลัก10นะครับก็คิดว่า ก็น่าจะดับอยู่นะครับถ้าหากมันจะมามันก็น่าจะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ สำหรับดับหลักหน่วยนะครับก็ปรากฏว่ามี หลัก10มีดับเลข6หลักหน่วยก็ดับเลข6นะครับดังนั้นไอ้ตัวนี้นะครับผมถึงให้ตัดออกนะครับ ดังนั้นสูตรนี้จะเหลือเลข5ตัวเดียวนะครับถ้าหากงวดนี้มันเดินต่อนะครับ สำหรับดับหลักหน่วยนะครับก็จะมีเลข0อีกนะครับ ดังนั้นเลข0นะครับใน901ก็จะเหลือตัวเด่นคือ9กับ1นะครับโดยจะมาที่หลักหน่วยนะครับ1ไม่มาที่หลัก10นะครับ แต่สำหรับเลข9มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวนะครับก็จะต้องกลับตัวถ้าหากชุดที่มีเลข9จะต้องกลับตัวกันไว้ด้วยเอาไว้ที่หลัก10ด้วยนะครับ แต่ตามสูตรนี้มันเน้นที่หลักหน่วยนะครับ แต่หากงวดนี้มันจะมาที่หลัก10มันก็มาได้นะครับเพราะมันไม่ได้อยู่ในสูตรดับหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับ สำหรับเลข2กับเลข3นะครับซึ่งอยู่ในสูตรล็อกนะครับถ้าหากจะมาก็จะมาที่หลัก10นะครับ เพราะดับมันดับอยู่ที่หลักหน่วย นะครับเลข2ดับอยู่2สูตรที่หลักหน่วยและเลข3นะครับ ดังนั้นในการจับชุดนะครับก็ ชุดที่ผมจับไปให้นะครับ เน้นไปให้นะครับในชุดที่มีเลข2เลข3ว่าควรจะจับคู่กับอะไรนะครับ สำหรับแต้มดับนะครับงวดนี้นะครับก็จะดับอยู่ งวดที่แล้วก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ดับ1แต้ม2แต้ม5แต้ม6แต้มนะครับ ดังนั้นชุดแต้มที่เหลือนะครับก็จะมี2แต้ม ก็จะมี3แต้มนะครับ3แต้ม4แต้มนะครับ7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้มนะครับ ในชุด2ตัวตรงล่างนะครับ ถ้าหากจับตามสูตรล็อก นะครับ ตามสูตรล็อกนี้นะครับเอามาชนกับ สูตรเด่นหลักหน่วยณตรงนี้นะครับ แนะนำจาก กลุ่มที่รอเสียบมาประกบกับ ตรงนี้นะครับซึ่งจะยืน901ไว้ที่หลักหน่วยนะครับก็จะได้ชุด2ตัวตรงนะครับ ที่มี9มี0มี1อยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ได้ชุด2ตัวตรงทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมนำเสนอไปนะครับผมก็ได้ทำเครื่องหมายนะครับ คัดเลขเด่นไว้ให้เฉพาะในกลุ่มใหญ่นี้นะครับ ก็จะเหลือกลุ่มเด่นก็จะเป็นกลุ่มที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ ตัวที่ไม่น่าจะออกตัวที่ผมกากบาทไว้นะครับ ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มนี้นะครับผมก็จะเอามาตัดด้วย สูตรดับหลัก10สูตรดับหลักหน่วยนะครับ คือ 10 หลัก 10 ก็ดับที่ 1 ที่ 0 ที่ 9 ที่ 6 นะครับ ดับหลักหน่วยก็จะดับอยู่ที่ 6 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 0 นะครับนำมาคัดออกจากกลุ่มนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ชุด 2 ตัวตรงณตรงนี้นะครับ เป็นชุด 2 ตัวตรงนะครับ โดยจะมีเลข 9 กับเลข 1 นะครับ อยู่ที่หลักหน่วยนะครับ เพราะว่าเลข 0 มันดับอยู่ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ดังนั้นในสูตรเด่นหลักหน่วยงวดนี้นะครับ ก็จะเหลือ 9 กับ 1 นะครับ จะเป็นชุดเด่นนะครับ ก็จะได้ชุดทั้งหมดตรงนี้นะครับ 12 ชุดนะครับ ใน 12 ชุดที่ผมคัดไว้ให้นะครับ ตัวเด่นก็คือตัวที่ผมขีดเส้นใต้นะครับ ตัวที่น่าจะไม่มาผมทำเครื่องหมายกากบาทไว้ให้นะครับ เมื่อได้ตัวเด่นนะครับ ตามสูตรดับหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ มี 12 ชุดนะครับ ผมก็จะมาคัดออกด้วยแต้มดับนะครับ ซึ่งงวดนี้มันดับอยู่ 1 แต้ม 2 แต้ม 5 แต้ม 6 แต้มนะครับ ผมก็เอา 1 แต้ม 2 แต้ม 5 แต้มมาคัดออกจาก 12 ชุดนี้นะครับ ก็จะเหลือชุด 2 ตัวตรงนะครับ อยู่ในชุดที่ผมทำเครื่องหมายสีแดงไว้ระบายสีแดงไว้ให้นะครับ ตัวเด่นก็คือตัวที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้ ตัวกากบาทคือตัวที่ไม่น่าจะมาในงวดนี้นะครับ แต่ผมเพิ่มชุดกันไว้ให้นะครับ มีอยู่ 3 ชุดนะครับ มีอยู่ 30 80 90 นะครับเผื่อกรณีงวดนี้นะครับเลข0นะครับ ซึ่งเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ เด่นที่หลักหน่วย หากสูตรดับหลักหน่วยงวดนี้เลข0ดับไม่อยู่นะครับ มันก็จะมาได้ใน 30 80 90 นะครับ 30 นี่ก็จะมาจากสูตรล็อก 3 นะครับ ล็อก 3 80 90 นะครับสำหรับ 2 กับ 4 ไม่มีคู่กับ 0 เพราะว่า เมื่อรวมแต้มแล้วมันอยู่ในแต้มดับ 2 ตัวนะครับ ผมก็เลยมาเอามาวางไว้ให้นะครับ ดังนั้นในชุดที่เด่นตามแต้มนะครับ ตัดดับด้วยแต้มแล้วนะครับ ก็จะเหลือชุดเด่นณตรงนี้นะครับ ในงวดที่แล้วผมวางไว้ให้แค่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกแนวทางหนึ่งที่เป็นสูตรซึ่งผมนำเสนอไปงวดที่ก่อนแล้วมันก็เข้าอยู่ที่ 59 นะครับ นำมาจับชนนะครับ เป็นชุด 2 ตัวตรงนะครับ ดังนั้นณตรงจุดนี้นะครับ ผมก็มั่นใจว่าณตรงจุดนี้จะต้องมีชุด 2 ตัวตรง นะครับ 2 ตัวล่างตรงอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ สำหรับชุดดับ 2 ตัวล่างนะครับ งวดนี้ผมก็มั่นใจว่าจะดับอยู่อีกนะครับ ซึ่งก็ดับอยู่มาติดๆกันหลายงวดนะครับ ก็คิดว่างวดนี้ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ เป็นทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ จะไม่มาในท้าย 2 ตัวล่างนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในชุดเด่นของท่านนะครับ ก็ให้พิจารณาตัดสินใจเอานะครับ ว่าท่านจะให้น้ำหนักมากหรือให้เป็นตัวรองตัวกันนะครับ แต่ก็คิดว่าโอกาสที่น่าจะมามันมีน้อยนะครับ จากสูตรดับตรงนี้มาจากไหนนะครับก็มาจาก เลข5ตัวนี้นะครับ ใน5ตัวนี้จะไม่จับคู่กันมาเป็นชุด2ตัวล่างนะครับ เพราะว่า สูตรล็อกตัวนี้มันบังคับอยู่นะครับ ซึ่งสูตรล็อกตัวนี้ก็ยังเดินต่อเนื่องซึ่งจะมีติดมาอย่างน้อย1ตัวนะครับดังนั้นในชุด5ตัวนี้มันจะไม่จับคู่กันมาเป็นชุด2ตัวล่างนะครับ ก็จะอยู่นะกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็พิจารณาเอาไปพิจารณานะครับ ว่าในชุดเด่นของท่านมี ตรงกับชุดดับ2ตัวล่างของผมหรือเปล่านะครับก็ตัดสินใจเอานะครับว่า จะให้น้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยนะครับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ ผมก็จะมาเสนอแนวทางนะครับซึ่ง แนวทางสูตรนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมก็เน้นไว้ให้นะครับ จับออกมาตามสูตรนี้ประกบกับสูตรเด่นหลักหน่วยนะครับซึ่ง789นะครับก็เข้าอยู่ที่5กับ9นะครับ คือชุดที่ผมเน้นขีดเส้นใต้ไว้ก็เข้าอยู่ที่59นะครับ ก็คงมีหลายท่านนะครับที่นำจุดนี้ ไปเล่นนะครับก็คงจะถูกนะครับ ก็คิดว่าคงจะถูก แต่งวดนี้นะครับผมก็จะนำแนวทางนี้มานำเสนอให้นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับในแนวทางของแต้ม เด่นนะครับผมก็เพิ่มเติมมาให้ก็เข้าอยู่ที่59นะครับ เข้าอยู่ที่59นะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับในแนวทางของแต้มเด่นนี้นะครับ ก็น่าจะมีชุด2ตัวล่างอยู่นะครับ และก็ต้องมามองว่าใน จุดนี้นะครับซึ่งผมจะนำสองสูตรนี้มาจับคู่กันนะครับ สูตรนี้ก็จะมาจาก สูตรเด่นนี้นะครับซึ่งเดินต่อเนื่องมาเข้ามาอย่างน้อย1ตัวถึง2ตัวตั้งแต่ต้นปีมามีผิดอยู่แค่งวดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาอย่างน้อย1ตัวถึง2ตัวงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ที่5นะครับ วันนี้ใน5ตัวนี้นะครับได้6 7 8 9 0นะครับ วิธีคิดก็ใช้2ตัวล่างงวดที่เพิ่งออกนำมาบวกกันและบวกด้วย2คงที่ได้เท่าไหร่นับไป5ตำแหน่งนะครับ ใน5ตัวนี้จะมี อยู่ในชุด2ตัวล่างอย่างน้อย1ตัวถึง2ตัวนะครับ ผมก็จะสูตรนี้นะครับมาประกบคู่ กับสูตรเด่นหลักหน่วยนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ได้901นะครับ วันนี้เมื่อเอามาประกบกันจะได้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดกันนะครับ เป็นชุดกัน ซึ่งงวดที่แล้วมันได้มากชุดนะครับ เพราะว่าใน5ตัวนี้มันไม่มีตัวไหนดับนะครับมีดับอยู่ตัวเดียวคือเลข6ในงวดที่แล้วนะครับก็เหลืออยู่4ตัว เอามาจับเป็นชุด2ตัวตรง นะครับโดยมี6เอามากันไว้นะครับ6มากันไว้ งวดนี้ผมกันไว้ที่เลข0นะครับ เอา6มากันไว้ มันก็เข้าอยู่ในชุดที่ผมเน้นนะครับ แต่งวดนี้นะครับมันดับอยู่ทั้ง6ทั้ง7นะครับ ดับทั้ง6ทั้ง7มันก็เหลือแค่8 9 0นะครับพอดี0ดับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ6ก็ดับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับเลข7ดับทุกหลักนะครับดังนั้นการจับเป็นชุด2ตัวตรงมันก็จะเหลือน้อยชุดลงนะครับ ดังนั้นก็จะเอา8 9นะครับ0มาชนกับ901นะครับมันก็จะได้ชุด2ตัวตรงณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุด2ตัวตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้กลับตัวกันได้ด้วยนะครับถ้าหากชอบชุดไหนนะครับเผื่อว่างวดนี้มันจะไม่สูตรนี้ที่ว่าเด่นหลักหน่วย งวดนี้มันอาจจะมาไม่มาที่หลักหน่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวที่จะมาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วยใน3ตัวนี้มีเลข9ตัวเดียวนะครับ สำหรับเลข1ดับอยู่ที่หลัก10นะครับถ้ามาจะมาได้ที่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นชุดที่เป็นเลข9นะครับ ก็จะมี89ก็กัน98ไปด้วยนะครับ91นะครับก็1ไม่มาที่หลัก10อยู่แล้วนะครับ ตัวที่น่าจะกลับตัวนะครับมีชุด89ชุดเดียวนะครับ แต่81นี้เลข1มันไม่น่าจะมาที่หลัก10อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในชุดนี้จะเป็นชุด2ตัวตรงนะครับ สำหรับชุดกันนะครับก็จะมี3มี8 30 80 90กรณีลูกงวดนี้เลข0นะครับที่ว่าดับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ จะดับไม่อยู่ถ้าหากมามันก็จะมาหลักหน่วยนะครับก็จะชนกับเลข3นะครับ เลข3มันก็อยู่ในสูตรล็อกนะครับ ซึ่งล็อก3งวดนี้นะครับ มันมีเลข3อยู่นะครับ สำหรับเลข2จะมาจับกับเลข0หรือ4จะมาจับกับเลข0มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันติดอยู่ในสูตรดับ นะครับ สูตรดับแต้มและ ดับหลักนะครับ ก็ จะเหลือเลข3ตัวเดียวนะครับ สำหรับเลข8เลข9นี่มันชนกันทั้งในสูตรล็อกคือ2 3 4 8 9ในสูตรนี้ชนกันนะครับที่8กับ9นะครับดังนั้น8กับ9นะครับในงวดนี้จะเด่นในชุด2ตัวล่างนะครับ ถ้าหากมาจับมันก็น่าจะอยู่เพียง ชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ตัวที่ผมจะมาเพิ่มนะครับก็จะมี5กับ8นะครับ เลข5นี้นะครับก็จะมาจากสูตรนี้นะครับ มาจากสูตรนี้ที่ว่ามันมากลับมาเดินต่อในงวดที่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าหากตัดดับ2ตัวนี้ออกไปก็จะเหลือเลข5ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเลข5ถ้ามาได้นะครับมันก็จะน่ามาชนกับ8นะครับ น่าจะมาชนกับ8ก็คือตรงสูตรนี้นะครับ ถ้าหากมานะครับเพราะว่า ใน2สูตรนี้สูตรล็อกก็มี8กับ9ในสูตรนี้ก็มี8กับ9นะครับ ดังนั้นตัวชนนะครับถ้าเลข5จะมานะครับ ก็จะเป็น58นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในสูตรนี้ก็ควรจะกลับตัวกันได้ด้วยนะครับ58เอาเป็น85นะครับเพราะว่าเลข8มาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วย เลข9มาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับมีแต่เลข1อย่างเดียวนะครับที่มาได้แค่หลักหน่วยนะครับไม่มาหลัก10นะครับ แล้วในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับก็ถือว่าเป็นชุดสรุป นะครับ ที่ให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ จากชุดเด่น นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับตัดด้วยสูตรดับ หลัก10หลักหน่วยนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ มาตัดด้วยแต้มดับนะครับเหลือในกลุ่มนี้นะครับ แต่คัดออกจากกลุ่มนี้มานะครับ โดยใช้สูตรนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับ ก็จะเหลือชุด2ตัวตรงนะครับณตรงจุดนี้นะครับโดยตัวเด่นน่าจะอยู่ใน4ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเพียงตัวกันนะครับ จะมาได้แค่ 50% นะครับ แต่ตัวนี้มีโอกาสมาได้ถึง 90% ขึ้นไปถึง 100% นะครับ ดังนั้นใน4ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ในชุด ที่ผมเน้นไว้ให้แต่แรกอยู่แล้วนะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีแค่ชุด58นะครับซึ่งมาจาก สูตรนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับ ชุดที่เป็น59นะครับ ถ้า5มันจะมานะครับมันมี59กับ51แต่ผมก็ได้ตัดออกไปนะครับ ความเป็นไปได้นะครับมันก็จะมีน้อยหน่อยนะครับ ก็ ถ้า51มันก็อยู่ในแต้มดับ6แต้มนะครับ59นะครับมันอาจจะมาได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมาซ้ำเดิมนะครับ มันไม่น่าจะมาซ้ำเดิม ก็คิดว่าถ้าหากมันจะมานะครับมันก็น่าจะเป็น58นะครับ โดยสูตรนี้งวดนี้อาจจะไม่มาสักตัวนะครับถ้าหากสูตรเด่นหลักหน่วยงวดนี้ไม่มาสักตัวนะครับตัวที่จะมาคือ8นะครับ จะมาแทนนะครับ ดังนั้น ให้ซื้อคู่นี้ชุดนี้ไว้กันไว้ให้ด้วยนะครับ8558นะครับ8998นะครับนอกนั้นเป็นชุดตรงนะครับ นอกนั้นไม่ต้องกลับตัวนะครับ ในชุดนี้ไม่ต้องกลับตัวนะครับ แต่สำหรับ89การ98ไว้ด้วยนะครับ ตัวที่ผมมาเพิ่มเติมไว้ให้คือ58การ85ไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับ3ชุดนี้ให้เป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับตัวนะครับ ก็คิดว่าผมมาสรุปให้นะครับก็คิดว่า คงจะเป็นประโยชน์นะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่า2จุดนี้ชนกันนะครับ มันน่าจะมาอีกนะครับงวดหนึ่งนะครับ ซึ่งแนวทางนี้อันเดียวกันนะครับ แต่งวดที่แล้วมันมากชุดนะครับเพราะมันไม่มีตัวดับนะครับ แต่งวดนี้มันมีตัวดับอยู่2ตัวนะครับก็จะเหลือแค่น้อยชุดลงไม่มีตัวกันนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็กันไว้ตัวกันนะครับมันก็ไม่มานะครับ งวดนี้ยิ่งง่ายเข้านะครับเหลือน้อยชุดลงนะครับ แต่ถ้าหากตรงนี้ท่านชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับเป็นเลขดับของท่านนะครับ เป็นชุดดับของท่านหรือชุดดับของหลายท่านนะครับก็อยู่ที่ท่านจะตัดสินใจว่าจะนำไปเล่นหรือไม่นะครับ หรือว่าจะผ่านนะครับก็อยู่ที่ท่านเองนะครับที่จะตัดสินใจนะครับ แต่หากเชื่อมั่นแนวทางผมที่ผมนำมาวางไว้ให้นะครับก็ลองหาซื้อตามนะครับ ชุดเด่นก็จะเหลืออยู่แค่4ชุดนะครับ จากชุดทั้งหมด นะครับที่อยู่ณตรงจุดนี้นะครับคัดไล่ลงมาเหลือตรงจุดนี้นะครับ แล้วคัดออกมา ด้วย2สูตรนี้จับผลชนกันก็จะเหลือแค่ณตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าในการนำเสนอนะครับซึ่งผมก็รวบรัดให้มันสั้นลงนะครับ ก็เอาไปพิจารณาหาซื้อไว้นะครับ ถ้าหากเชื่อมั่นในแนวทางที่ผมนำเสนอไว้ให้นะครับแต่หากแนวทางของผมเป็นแนวทางของเลขดับก็ให้ ท่าน ผ่านไปนะครับก็ไม่ต้องเอามานะครับพิจารณานะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีนะครับสำหรับในชุด2ตัวล่าง ในงวดวันที่16ตุลานี้กันทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามาในเชิงเห็นแก่ตัวนะครับ ผมก็ได้บล็อกออกไปนะครับ ก็คิดว่าคนเรานะครับถ้าจิตใจนะครับ มองแต่ตัวเองจะได้นะครับแต่ไม่คิดถึง จิตใจของคนอื่นนะครับ ก็ ควรเลิกติดตามผมนะครับถ้าหากผมไม่สามารถทำให้ท่านถูกได้ทุกงวดนะครับ ก็ ยังมีอีกหลายช่องนะครับที่คิดว่าคงจะทำให้ท่าน ถูกทุกงวดโดยที่ไม่มีผิดนะครับ สำหรับผมถ้าหากคิดว่าผมไม่สามารถทำให้ท่าน นะครับ ถูกทุกงวดได้นะครับก็ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าอะไรนะครับ ก็ ให้เลิกกดเลิกติดตามไปนะครับ ยังมีอีกเป็นร้อยช่องนะครับที่ เป็นนักคำนวณที่มีความสามารถ ซึ่งอาจจะมีความสามารถมากกว่าผมนะครับ ก็ ให้ท่านไปติดตามนะครับก็คงจะทำให้ท่าน นะครับถูก รางวัลทุกงวดนะครับ สำหรับโฆษณาที่เข้ามานะครับ ถ้าหากมันยาวเกินไปนะครับก็กดข้ามไปเลยนะครับผมรู้สึกว่าในคลิปคลิปหนึ่งนะครับ YouTube จะป้อนโฆษณามากเกินไปนะครับ และมีเวลานานมากเกินไปนะครับ ถ้าหากมันรบกวนเวลาท่านนะครับก็กดข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าปกติโฆษณามันจะแค่ไม่กี่วิแต่เดี๋ยวนี้มันยาวเป็น แต่ละคลิปยาวเป็นนาทีนะครับแล้วมี2คลิป3คลิปติดติดกันเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับในการ จัดสปอนเซอร์เข้ามาของ YouTube นะครับ ถ้ามันยาวมากก็กดข้ามไปเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ในการที่จะมารอ ชมนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในงวดต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้คอมเมนต์นะครับในทางที่ ดีนะครับให้กำลังใจกันนะครับ ก็หวังว่าในงวดนี้นะครับ ไม่ล่างก็บนนะครับจะต้องมี ชุดที่ถูกรางวัลนะครับที่ผมนำเสนอไปนะครับ ก็ให้ระวังนะครับเลข9นะครับ งวดนี้จะมาทั้งล่างทั้งบน นะครับ901ใน3ตัวนี้นะครับ จะมาทั้งล่างทั้งบนนะครับโดยเฉพาะเลข9นะครับ น่าจะมีให้เห็นทั้งล่างทั้งบนนะครับ ขอให้อวยพรให้โชคดีกันทุกคนนะครับไว้พบกันใหม่ในงวดต่อไปครับสวัสดีครับ